สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวความคืบหน้าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเพื่อไทยนะครับซึ่งท่านนายกเศรษฐานะครับได้มีการประกาศอย่างชัดเจนในวันนี้เลยนะครับว่าจะทำการโอนเป็นก้อนเดียวนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับและเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามมาตรการนี้นะครับดีกว่ารัฐบาลลุงตู่นะครับเพราะว่าเงินของรัฐบาลลุงตู่นะครับจะโอนเข้ามาทีละเดือนทีละเดือนนะครับโอนก้อนเล็กๆนะครับแล้วเวลาใช้นะครับก็ต้องใช้ทีละน้อยทีละน้อยนะครับอย่างเช่นวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับใช้เกินกว่านั้นก็ไม่ได้มาตรการของพรรคเพื่อไทยนี้ใจป้ำนะครับก็คือโอนก้อนเดียวรอบเดียวนะครับ หนึ่งหมื่น ตูมเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเมื่อท่านได้รับเงิน หนึ่งหมื่น นะครับท่านจะเอาไปใช้ตูมเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับหรือท่านจะเอาไปทยอยใช้ทยอยใช้ค่อยๆใช้ก็ได้นะครับมีเวลาใช้ถึงหกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ใครเล็งโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือเล็งเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรใหม่ๆนะครับก็หาข้อมูลกันล่วงหน้าได้เลยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันอังคารที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเศรษฐาลั่นดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ใช้เร็วสุดหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดบอกประสานทุกหน่วยงานขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวหลังสังคมคาดหวังสูงเพื่อไทยจัดเค้กอวยพรวันเกิดรัฐมนตรีสสชื่นมื่นนี่นะครับก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะเริ่มในวันที่หนึ่งมกรานะครับหรือวันปีใหม่แต่จะแจกได้จริงๆนะครับก็คือช่วงสงกรานต์นะครับตอนนี้ท่านเศรษฐาเขาประกาศวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับซึ่งเร็วกว่าเดิมถึงสองเดือนครึ่งนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับข่าวนี้ที่พรรคเพื่อไทยจัดการประชุมสสโดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร่วมประชุมซึ่งในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับสสว่าวันนี้ถือเป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่รัฐบาลภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทยได้นำคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาให้กำลังใจในการบริหารราชการแผ่นดินโดยเมื่อวานนี้วันที่สี่กันยาตนเองได้พูดคุยกับรัฐมนตรีของพรรคทั้งหมดแล้วว่านโยบายโดยรวมจะทำงานอย่างไรแต่อยากจะกล่าวเสริมว่าเราเป็นรัฐบาลของประชาชนขอให้ตระหนักดีว่าเป็นรัฐบาลของประชาชนเราต้องทำงานตลอดเวลาดังนั้นเราไม่มีเวลาหายใจและไม่มีฮันนีมูนพีเรียดที่ผ่านมาได้รับฟังปัญหาประชาชนมาตลอดหลังจากแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วจะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ซึ่งบางอย่างจะต้องอาศัยหลายหน่วยงานและอาศัยการแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลานานดังนั้นในระหว่างนี้ถ้าทำอะไรได้อะไรที่เป็นแผนปฏิบัติงานแบบเร่งรัดหรือ Quick Win ก็จะทำทันทีความคาดหวังของสังคมสูงเหลือเกินหลังตั้งรัฐบาลแน่นอนจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆทั้งภัยแล้งเอลนีโญยาเสพติดปัญหาปากท้องรวมถึงเรื่องการดำเนินการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเบื้องหลังได้ประสานกับทุกหน่วยงานเพื่อให้นโยบายนี้ออกมาโดยเร็วยืนยันจะแจกเงินหนเดียวและคิดว่าจะทำได้ภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาระบุนี่นะครับอัปเดตล่าสุดก็คือประกาศว่าน่าจะได้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับแต่ตรงนี้ก็ยังถือว่าไกลนะครับถึงเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนอีกนะครับก็ต้องดูนโยบายของรัฐบาลเป็นช่วงๆไปนะครับว่าถึงเวลาแล้วเขาปฏิบัติงานได้พร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับมีปัญหาติดขัดอะไรบ้างหรือไม่นะครับจากนั้นนายชูศักดิ์ศิรินิลรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าในวันศุกร์ที่แปดกันยายนนี้เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.จะประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาหลักเกณฑ์การแต่งตั้งประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการของพรรคเพื่อไทยซึ่งกรรมการบริหารพรรคจะต้องออกกฎเกณฑ์เพื่อนำไปสู่การคัดเลือกบุคคลรวมถึงจะกำหนดการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อย่างไรก็ตามในระหว่างการประชุมสสได้จัดงานอวยพรวันเกิดพร้อมมอบเค้กส้มและเค้กช็อกโกแลตให้หนึ่งรัฐมนตรีและหกสสที่เกิดในเดือนกันยายนสำหรับข่าวนี้นะครับต้องถือว่าเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวแพร่สะพัดในสื่อสังคมออนไลน์นะครับว่ารัฐบาลใหม่นะครับจะไม่มีการสานต่อมาตรการบัตรคนจนนะครับบางครั้งก็อาจจะรวมไปถึงเบี้ยผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้พิการด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีพมคนใหม่นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีพมของรัฐบาลท่านเศรษฐาหรือรัฐบาลเพื่อไทยนะครับเขาได้ประกาศข่าวดีสำหรับท่านทั้งสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มบัตรคนจนนะครับกลุ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับทุกท่านจะได้รับสวัสดิการต่อเนื่องต่อไปแบบยาวๆนะครับจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ได้รับข่าวมานะครับว่ารัฐบาลใหม่จะยกเลิกต้องถือว่าไม่ใช่ข่าวจริงนะครับข่าวจริงก็คือรัฐบาลใหม่จะสานต่อจากรัฐบาลเก่านะครับจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะครับข้อมูลนี้มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับวราวุธลั่นบัตรคนจนเบี้ยคนชราคนพิการต้องมีต่อแม้เปลี่ยนเป็นรัฐบาลเพื่อไทยจะว่าไปแล้วนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของมาตรการบัตรคนจนทั้งสองพรรคนะครับก็คือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐนะครับก็ได้ร่วมรัฐบาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการนี้อย่าว่าแต่ยกเลิกเลยนะครับดีไม่ดีเดี๋ยวจะต้องมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยนะครับเป็นข่าวของวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวราวุธน้อมนำพระราชดำรัสให้มีสติปัญญาในการทำงานขยันขันแข็งและมีความซื่อสัตย์ยันสานต่อบัตรคนจนเบี้ยคนชราคนพิการชี้พมงบน้อยแต่ภารกิจมหาศาลเมื่อเวลา สิบสี่จุดสี่ห้า น.วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ทำเนียบรัฐบาลนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมนี่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณว่าวันนี้ถือเป็นบุญแห่งชีวิตอีกครั้งที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แนวทางหรือพระราชดำรัสที่พระองค์ท่านพระราชทานพรให้กับคณะรัฐมนตรีนั้นให้มีสติปัญญาในการทำงานขยันขันแข็งและมีความซื่อสัตย์เชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคนจะได้นำใส่เกล้าใส่กระหม่อมและถือเป็นภารกิจอันดับหนึ่งทำงานเพื่อชาติศาสนา กษัตริย์เพราะทุกอย่างที่เราทำล้วนอยู่ในพระเนตรพระกรรณและเชื่อว่าการตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนเป็นแนวทางสำคัญของรัฐบาลชุดนี้รัฐมนตรีทุกคนต้องทำงานอย่างเต็มที่สำหรับการเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตนถือฤกษ์เข้ากระทรวงวันที่ หก กันยายน เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น.หลังประชุมครม.เพื่อเข้าไปทำความรู้จักกับคณะผู้บริหาร สู่แนวทางการทำงาน รอหลังแถลงนโยบาย ตนจะเชิญผู้บริหารกระทรวง และข้าราชการมารับทราบต่อไป นายวราวุธกล่าวว่างานในกระทรวงอะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะสานต่อ โดยเฉพาะเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบี้ยผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการยังมีอยู่เช่นเดิม ขอรอให้รัฐบาลแถลงนโยบายก่อน ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมมีภารกิจมหาศาล แต่งบประมาณกลับสวนทางกัน น่าเห็นใจ จึงต้องหาวิธีว่าจะทำอย่างไรให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และมีงบประมาณเพียงพอ ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาเข้ามาหาเงิน จะต้องดูภารกิจที่สอดคล้องกับเม็ดเงินด้วย นายวราวุธกล่าวว่าครม.มีทั้งหน้าเดิมและหน้าใหม่ ที่ผ่านมามีโอกาสพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา คนหน้าใหม่ที่เข้ามาก็เป็นกำลังสำคัญ ช่วยกันพัฒนาบ้านเมือง เชื่อว่าแนวทางการทำงานของรัฐบาลคือการทำงานร่วมกัน แม้มีความเห็นที่แตกต่าง สุดท้ายปัญหาของประชาชนจะต้องถูกขับเคลื่อน นี่คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นี่นะครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.คนใหม่ ท่านประกาศยืนยันชัดเจนนะครับว่ามาตรการบัตรคนจน เบี้ยผู้สูงอายุ แล้วก็เบี้ยคนพิการนะครับ จะต้องสานต่ออย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าสามมาตรการนี้กำลังจะโดนยกเลิกนะครับ เป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนนะครับ ไม่เชื่อท่านรัฐมนตรีจะเชื่อใครนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ พรรคสองลุงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้าร่วมรัฐบาลด้วยนะครับ ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่นะครับ กับพรรคพลังประชารัฐนะครับของลุงป้อม ซึ่งท่านเป็นต้นกำเนิดของมาตรการบัตรคนจนนะครับ ท่านคงไม่ยอมให้มาตรการนี้มันจบลงในขณะที่ท่านเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับ โดยส่วนตัวผมมองนะครับดีไม่ดีนะครับจะมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทั้งสองพรรคลุงนี้ก็มีการประกาศว่าจะเพิ่มเงินบัตรคนจนให้ด้วยนะครับ ตอนหาเสียง โดยเฉพาะท่านลุงตู่นะครับจะเพิ่มให้ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ